สองไปช่วยกันตามหาคุณปิ่นเร็ว
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
คุณปิ่นออกไปขี่ม้าแล้วม้าพยศเข้าไปในป่าตอนนี้เจอตัวแต่ม้าไม่เจอตัวคุณปิ่นเลย
นั่นคืออานม้าที่ปิ่นใช้ประจำ หลอกทำไม
ฉันจำเป็นไหม เพราะว่าฉันไม่รู้ว่านายเป็นใครนายเข้าหาคุณปิ่นทำไม ถึงฉันจะอยากให้คุณท่านกลับมาแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ทำใจเชื่อไม่ได้จริงๆว่าคุณท่านจะอยู่ในร่างของนาย
วายุ ฉัน ขอให้เธอเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่งเหมือนพ่อของเธอนะ จำประโยคในคลิปได้ไหม สุขสันต์วันเกิดนะวายุ
สุขสันต์วันเกิดนะวายุลูกพ่อ พ่อขอให้วายุเนี่ยเป็นเด็กที่ดี มีชีวิตที่สดใส มีความสุขกับชีวิตมากๆนะลูก คุณท่านครับ ผมว่าคุณท่านมาช่วยอวยพรให้กับวายุด้วยดีไหมครับนะครับเชิญครับคุณท่านเชิญ
วายุ ขอให้เธอโตขึ้น แล้วก็เป็นคนดีเหมือนกับพ่อของเธอนะ พ่อของเธอเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆเรื่องเลยเธอน่ะโชคดีมากนะที่มีพ่อที่ดีแบบนี้ สุขสันต์วันเกิดนะวายุ
Happy birthday วายุ
นี่คือคำอวยพรตอนเธอสามขวบ ตอนนั้นพ่อเธอต้องตามฉันไปทำงานที่สิงคโปร์เลยไม่ได้อยู่เป่าเค้กกับเธอ หลังจากที่พ่อเธอจากไป วันเกิดทุกครั้งเธอก็จะหยิบคลิปนั้นขึ้นมาดู แม้แต่ตอนที่เธอสอบเข้าได้ เธอก็ไม่ลืมที่จะบอกพ่อของเธอ
พ่อครับ ผมสอบติดคณะบริหารแล้วนะครับ ต่อไปผมจะได้ช่วยงานคุณท่านแทนพ่อ ผมจะตอบแทนที่ท่านรักแล้วก็ดูแลครอบครัวของเราอย่างดีมาตลอด แต่พ่อไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถึงตอนนี้ผมจะยังไม่เก่งเท่าพ่อเนี่ย แต่ผมสัญญา ว่าผมจะไม่มีวันทิ้งคุณท่าน ไม่มีวันทิ้งคุณปิ่น แล้วก็ที่นี่เด็ดขาด
วายุ ฉันขอบใจเธอมากนะ ที่เธอรักษาสัญญา ไม่ทิ้งฉัน ไม่ทิ้งปิ่น
คุณท่าน
เอาขึ้น ขึ้น
ขอโทษนะครับที่ไม่เชื่อคุณท่านตั้งแต่แรก ผมไม่อยากเชื่อเลยครับว่าจะได้เจอคุณท่านอีกครั้ง ท่านจำเรื่องผมได้ทุกเรื่อง แต่ว่ามันเป็นผมเองที่กลับจำคุณท่านไม่ได้เลย
ลุกขึ้น เธอไม่ผิดนะ ที่เธอไม่เชื่อ ดูฉันเองสิ ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับฉันจริงๆ
คุณท่าน
ขอบใจมากนะวายุ เข้มแข็งไว้